พี่น้องมากินตำครกใหญ่
โคกใหญ่ๆ
ตำบักจันใส่แม่เป้ง เบิ่งผู้ตำ อันเบิ่งเคียงส่ง
อย่าส้มมาลายดอก คีโตอะค่ะวันนี้ใช้น้ำตาลคีโต ตาตามนี้นะคะ นี่นะคะ
อ่าเบิ่งครกใหญ่บัดนี้ มาเด้อมาชิมบัดนี้มื้อนี้ ขาดอย่างเดียวแต่หมดแดง
มาอีกคุณเป่งเอาคุณเป่งบ่
เอาเปียงใส่อีกกันนะ
มา
มีถาดเปียง
โอ้
อีกจักสองจกนะ
โอ้
อืม
ตำไปขายตลาดนัด
โจโอขาดทุน พอ แม่ปิ้งไอ้สี่ร้อยนี่ใส่หมดนี่
ยันคุณเป่งอันอันเขาอัน มนโคตรเอาดีกว่า
เอา โอ้ บ่เผ็ดเด้อบัดนี้ เอาเอาถ้วยครับช้อนมาชิมเบิ่ง
ต้นอยู่หันเองอยู่อยู่ เขายกจุดจุดกระทะจิ้มเลย ใช่ไหม
อืม เบิ่งกันนะ พ่อละบีมันสิแตก
เดี๋ยวมาเกลือคืนก่อน นี่ยัง
โอ้
เข้มบ่
คุณจันคือเยอะแท้
เอา
นี่แหละขาดคุณหมดมันเลยคุณจันโพ
มาขอชิม
อย่าตรง
แต่ว่าตำนี่พ่อใหญ่อะจ้าเนี่ย เป็นตำเขาจิ้มตอนละขั้นกันมาติ
ขาดเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว โอเค
ก็โอเคโอเคก็อ่า ถ้วยมา
มันมะเขือขืนจะไม่ใส่ ไหนมาดูจี
เบิ้งครกพี่น้อง
อ่า